ย้ายไปทำงานในแบบบรรยากาศเวทมนต์ feel มันไม่ได้ ไม่มาเล่น ๆ บ้าเหรอ เสื้อคลุมเลยเป็นคอ นี่คือคำขวัญประจำฮอกวอตส์อย่าแย่มังกรหลับ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ วันนี้เราจะมาพาขนของย้ายออฟฟิศกัน 1 วันค่ะทุกคน ย้ายไปทำงานในแบบบรรยากาศเวทมนต์เวทมนต์เฮ้ย คืออย่างนี้ช่องเราอ่ะก็คือเด่นในเรื่องของ Harry Potter ใช่ปะเด่นในเรื่องของแบบเวทมนต์และใด ๆ วันนี้ก็เลยจะพาพนักงานนะคะ ไปทำงานที่ co-working space ที่บังเอิญว่าเขาเนี่ยมีมุมมุมนึงที่เขาแบบจัดของสะสม Harry Potter เป็นคาเฟ่เวทมนต์ประมาณอย่างนั้น อยากจะพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศการทำงาน แล้วก็จริง ๆ แล้วสาเหตุหนึ่งอ่ะมันเป็นเพราะว่าเรามีพนักงานใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีเด็กฝึกงาน แล้วบังเอิญว่าห้องเด็กฝึกงานแอร์เสียก็คือเปิดมามีลม แต่ไม่มีความเย็น วันนี้ก็คือถือโอกาสเปลี่ยนแอร์แล้วก็ในระหว่างที่แบบว่าช่างมาทำอะไรใดๆอ่ะเราก็จะได้พาทุกคนไปลองเปลี่ยนบรรยากาศกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศออฟฟิศเราดีกว่าว่าเอ้ยอัปเดตตอนนี้มันเป็นยังไง ห้องนี้ห้องพนักงานทีมงานของเรา สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือห้องที่ปกติถ้าเกิดมาดิฉันก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้พูดคุยกัน อีกห้องนึงคือห้องน้องๆฝึกงาน สวัสดีค่ะ ก็เลยเป็นสภาพชะนี้ฉะนั้นแอร์ไม่เย็นเนาะ ก็นั่งทำงานกันแบบเหงื่อไหลใครย้อย ก็เอ็นดู ก็เลยจะเปลี่ยนแอร์ให้กันในวันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาขนของกัน ก็จะเป็นบรรยากาศในการแบบย้ายออฟฟิศ1วันรอติดตามนะคะอ่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราขนของกันนะคะ ทุกคนย้ายไปทำงานกันดีกว่า มาถึงแล้วค่ะทุกคนที่ที่จะเป็นออฟฟิศของเราในหนึ่งวันนี้นะคะ ร้านนี้ชื่อว่า The Bridge Bistro and Office Space นั่นเองข้างล่างเป็นร้านอาหาร แล้วก็แบบชั้นบนๆ จะมีแบบว่า co-working space เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขนของเข้าไปกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนแบบขึ้นไปตรงที่ทำงานเราก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยพาทัวร์นะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ เชิญค่ะ นี่คุณโมเจ้าของค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณโมเจ้าของร้านค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
สวัสดี
วันนี้ที่ให้เราแบบว่าได้มาทำงานกัน
ยินดีค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวขอแบบไปจัดที่ทำงานก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ ตามสบายค่ะได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลย
ระดับผู้บริหารเราไม่เดินบันไดนะคะหุยแล้วก็กำลังขึ้นลิฟต์มาแบบสวยๆ ระหว่างที่ทีมงานกำลังขึ้นบันได
เออ
สวัสดีค่ะ Hi Hi เอาล่ะ ทุกคนวันนี้ห้องทำงานของเราก็คือจะแบบอยู่ตรงนี้กัน อุ๊ย พาไปดูห้องผู้บริหารไหม และนี่ก็จะเป็นห้องผู้บริหารของดิฉันเอง มีห้องน้ำส่วนตัวเขายังต้องมีมุมที่แบบเข้ามาแล้วร่มรื่นหัวใจอะไรเงี้ยดีมากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งตรงนี้ทำงานตรวจคลิปใดๆอุ๊ยดูแบบดูจริงจังเนาะชอบมากเลยอะเอาละค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ คือตรงนู้นเป็นห้องทำงานของดิฉันถูกไหมคะ ห้องนี้จะเป็นห้องประชุม แต่ละห้องเขาจะมีชื่อห้องนะ เช่น Simon อะไรอย่างเงี้ยห้องที่เราจะได้ใช้กันในวันนี้นะคะ ก็คือเป็น Meeting Room A ที่ทุกคนก็คือกำลังจัด station แต่ว่าบรรยากาศทุกอย่างมันแบบมันยังไม่ได้ การจะสร้างแล้วก็บิวอารมณ์การทำงานในคาเฟ่เวทมนต์แบบนี้นะคะ มันจะต้องไปให้สุด แต่มันจะสุดยังไง เดี๋ยวรอดู ตอนนี้เนี่ยก็คือเวลาใกล้จะพักเที่ยงแล้วนะคะ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังเซตอยู่นี้นะคะ เราก็จะเอาเมนูอาหารมาดูกัน เพื่อที่จะได้สั่งมากินด้วยกันในช่วงพักเที่ยงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอบดูเมนูเขาก่อนดีกว่าเขาจะมีม็อกเทลเนาะใช่ไหมอันที่เขาแบบแฟนซีแฟนซีหน่อย Midnight Forest มีการสร้างบรรยากาศที่ดีเลย เดี๋ยวเอาเมนูไปให้ทีมงานสั่งอาหารกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สั่งอาหารค่ะ เมนูค่ะ
ครับ
มีการตัดงาน ฝึกงานมากี่เดือนละ
3 เดือนแล้วครับผม
3 เดือน รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาฝึกงานที่นี่
ดีมากเลยครับ
พูดดีๆนะ เออ <laughs> พี่จูเนียร์สอนรู้เรื่องไหมคะ อันนี้พูดแย่ๆได้
ยกนิ้วเลย
เออ
นิ้วอะไร
ดีนิ้วเนี่ย
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
หุย
ของเขา สองคนนี้
อีพวกนี้มันล้ำกว่าว่ะ มันแอบสั่ง ฉันถึงว่าฉันอุตส่าห์มารับออเดอร์ด้วยตัวเอง แต่ว่ามันไม่ดูเมนู เพราะว่ามันแอบสั่งก่อน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าทุกคนก็คือดูมีเป็นของตัวเองแล้ว ใครอยากสั่งอะไรก็จัดการนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราเลี้ยงเองทุกอย่างนะคะ ถล่มได้เต็มที่
ไม่หลักแสนไม่หยุด
อุ๊ย ก็ในระหว่างที่เราย้ายออฟฟิศกันมา 1 วันอย่างที่บอกว่าก็คือที่ออฟฟิศแอร์เสียณตอนนี้ก็คือมีช่างกำลังเปลี่ยนแอร์ใหม่ให้เราอยู่ และเครื่องปรับอากาศนะคะ เครื่องใหม่ที่เขาจะมาเสกความเย็นฉ่ำให้กับเราอ่ะก็คือ Mitsubishi Heavy Duty นั่นเองนะคะ รุ่น Hoshi Series ค่ะ ขนาด 12,500 BTU ซึ่งเหมาะกับห้องในขนาด 12 ถึง 16 ตารางเมตรนะคะ แล้วเขาเนี่ยประหยัดไฟได้มากกว่าเดิมค่ะ ด้วยระบบ Real Inverter นะคะ แถมฟีเจอร์ของเขาก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะเธอ เพราะว่าเขานะคะมีระบบกระจายอากาศแบบ Jet Flow เป็นเทคโนโลยีกระจายอากาศเดียวกันกับใบพัดในเครื่องบินเจ็ตค่ะทำให้สามารถส่งลมได้ไกลสูงสุดถึง 17 เมตร ไม่ว่าจะนั่งตรงไหนของห้องก็เย็นทั่วถึง High Power นะคะ โหมดการทำงานพลังสูง ถ้าเกิดว่ากดโหมดนี้แล้วนะคะ เครื่องจะเร่งการทำงานให้เย็นเร็วขึ้นภายใน 15 นาที และ Self Clean Operation นะคะ ฟังก์ชันที่ช่วยเป่าไล่ความชื้นในคอยล์เย็น ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและกลิ่นอับชื้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ แอร์เครื่องนี้เนี่ยยังมีแผ่นฟอกอากาศแถมมาให้ถึง 2 ชนิดนะคะ นั่นก็คือ Nano Air Filter นะคะ ช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 และ Anti Allergen และ Activated Carbon นะคะ ช่วยป้องกันสารก่อภูมิแพ้ชนิดต่างๆ อีกด้วย นอกจากนี้นะคะเขายังมีการรับประกันนะคะ ทั้งหมด 5 ปีในทุกๆ ชิ้นส่วนอีกด้วยนะคะ แล้วก็การบริการหลังการขายเนี่ยบอกเลยว่ารวดเร็ว มากๆเลยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานติดตั้งงานล้างหรือว่างานซ่อมนะคะ Heavy Jet Team เนี่ยเขาก็สามารถดำเนินการได้อย่างมืออาชีพมากๆเลยค่ะ และยังมีสิทธิพิเศษนะคะ มหาจักร plus นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่เลือกซื้อเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty นะคะ แล้วก็เลือกลงทะเบียนรับประกันสินค้านะคะ ผ่านทาง LINE Heavy Duty Warranty นะคะ ก็รับสิทธิ์ประกันเพิ่มอีก 6 เดือนค่ะทุกคนเป็น 5 ปี 6 เดือนไปเลยทุกคน รับไปเลยแน่นๆ เต็มๆ เราไปเดินทัวร์ที่นี่กันดีกว่าค่ะว่าที่นี่ The Bridge เนี่ยมีอะไรบ้าง ตามส้มมาเลยค่ะตอนนี้เราลงมาชั้น 2 นะคะ บริเวณชั้น 2 ก็คือ มีความแบบรถไฟฮารุฮารา พื้นที่ชั้น 2 เนี่ยคือเป็นพื้นที่ที่รวมกับร้านอาหารนะคะ จริงๆแล้วก็คือเราสามารถที่จะสั่งอาหารแล้วขึ้นมากินข้างบนได้ข้างบนเนี้ยก็จะมีความ private กว่าข้างล่าง ก็จะมีห้องอย่างนี้เลย ห้องนี้จะ inspire มาจาก Alice in Wonderland ค่ะทุกคน ก็คือจะมีความแบบต้นไม้ดอกไม้ทุกอย่างก็คือแบบมี feel ของความผจญภัยใน Wonderland เบาๆ จริงๆ แล้วเนี่ยร้านเนี้ยเมื่อตอนประมาณสักเดือนมกราก็เคยมีแบบคนทำรีวิวเยอะมาก แล้วเขียนว่าเป็นคาเฟ่แฮร์รี่พอตเตอร์ในกรุงเทพอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆ แล้วอ่ะที่นี่ไม่ได้เป็นคาเฟ่แฮร์รี่พอตเตอร์แบบนั้น ที่นี่ไม่ได้inspire มาจากเฉพาะแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเดียว แต่ว่าจริงๆ แล้วการตกแต่งต่างๆ เขาจะเป็นการตกแต่งแบบ British นะคะ คุณโมเนี่ยเขาชอบเชอร์ล็อกโฮมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการแบบตกแต่งเนี่ยเป็นในยุคนั้นยุคแบบช่วงเดียวกับเชอร์ล็อกโฮมอะไรประมาณนี้จริง ๆ แล้วสำหรับตรงนี้มีห้องลับนะคะ หลายคนอาจจะแบบเอ๊ะชั้นหนังสือหรืออะไรแต่จริง ๆ แล้ว สามารถเปิดมาตรงนี้ได้ ตรงเนี้ยข้างในอ่ะเป็นท้องฟ้า คือเขาจะมีวอลเปเปอร์ที่แบบทำเป็นท้องฟ้า คือสวยมาก ก็จริงๆนะตอนนี้คือมีคนที่เขาใช้อยู่ แต่ว่าไอ้ฟุกเนี่ยแอบถ่ายมาแล้วนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเอาบรรยากาศแปะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง แต่แบบสวยมาก ถ้าเกิดใครได้มาแล้วแบบเอ้ยอยากจะใช้ห้องนี้อะไรเงี้ย เราว่าห้องเนี้ยก็สวยมากๆเหมือนกัน เราชอบมากนะคะ เราลงมาที่ชั้น 1 แล้วนะคะ ซึ่งบริเวณชั้น 1 ก็คือจะเป็นบริเวณของคาเฟ่และร้านอาหารพามาดูแถวๆหน้าร้านกันดีกว่านะคะ คือเรารู้สึกว่าที่เนี่ยสามารถถ่ายรูปได้หลายมุมมากๆ ช่วงที่เรามาถ่ายเป็นช่วงแบบเดือนมีนาคม เพราะฉะนั้นก็จะแบบว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลอีสเตอร์นะคะ นี่เขามีแบบว่า Easter egg ด้วย ก็ถ้าเกิดใครอยากมาลิ้มลองเจ้าไข่อีสเตอร์ก็มาที่นี่ได้เพราะที่นี่ก็มีนะคะ ชั้นนี้จะมีความกริฟฟินดอร์ถ่ายรูปได้ อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีแบบนี่ชั้นหนังสือ ต่างๆ ที่แบบดูเท่มาก และไหนๆวันนี้เราก็คือขนทีมงานมาทำงานกันที่คาเฟ่เวทมนต์เราจะให้แบบทุกคนมาทำงานอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็แต่งตัวธรรมดามันไม่ได้ feel มันไม่ได้ เราจะต้องสร้าง feel ของความเป็นพ่อมดแม่มด วันนี้ก็เลยขนสิ่งนี้มาให้ทีมงานค่ะทุกคน เป็นเซตแบบแต่งตัวเป็นนักเรียนฮอกวอตส์แต่ว่าอันนี้คือทุกคนอยู่กริฟฟินดอร์หมดเลยนะ เพราะว่าทุกคนก็คือแบบจะต้องมีความกล้าหาญอันนี้คือต้องใช้คำว่าไปเช่ามา <laughs> ก็คือจะมีเสื้อคลุมนะคะ มีผ้าคลุมพ่อมดแม่มด มีเนคไท มีผ้าพันคอ มีแว่นตาแฮร์รี่ด้วย แล้วก็มีไม้กายสิทธิ์ด้วยจ้ะเธอ ครบเซตมากเวอร์ ไม่มาเล่น ๆ บ้าเหรอ แล้วก็อันนี้ของตัวเองขนมาแบบเต็มยศนิดนึง วันนี้จะเป็นนักเรียนฮัฟเฟิลพัฟแป๊บนึงนะ ยังไม่ใส่เต็มยศเลย ร้อนแล้ว <laughs> นี่นอกจากนี้ไม่พอฉันขนอันนี้มาด้วยนะเธอ ยังไม่ได้เล่นเลยที่แฟนคลับให้มาอูโน harry potter นั่นแหละมีไม้กายสิทธิ์ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็ไหนๆมาที่นี่มุมถ่ายรูปเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตถ่ายรูปก่อน ทุกคนคะนี่คือคุณตั้งโอ น้องสาวของคุณโม ผู้เป็นคนที่ crazy Harry Potter ขั้นสุด ได้ยินมาว่าได้ของใหม่มาคืออะไรคะ
ใช่เพิ่งมาเป็น butterbeer ค่ะพอดีว่า
ว้าว เอ
เอ
อ
อนี่ครบสี่บ้านพอดีเป็น
อุ๊ย อุ๊ย
เป็นเซตที่ยังไม่มีค่ะ
คือต้องบอกว่าของสะสมที่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูอ่ะ คือของคุณตั้งโอค่ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าอยากจะมาดูคอลเลกชันแบบ
ใช่ค่ะ เปรี้ยว
Harry Potter ของเขาอ่ะก็ต้องมาที่นี่ คุณตั้งโอเป็นคนที่แบบว่าออกแบบที่นี่ปะ
ใช่
นี่เขาคือผู้ออกแบบเก่งมากเล่ยอ่ะ
ใช
แต่ก่อนอื่นเลยขอสั่งอาหารดีกว่าค่ะตอนนี้
ได้เลยค่ะรับอะไรดีคะ
อุ้ยมีมาการองด้วยอยากกินมาการอง อยากกินควาฟเฟิล cheat day every day เดี๋ยวไว้มาเมาส์ด้วย ถ้างั้นเราขึ้นข้างบนกันดีกว่านะคะ กลับสู่ชั้น 3 เราจะเอาสิ่งนี้ไปให้ทีมงานกันนะคะ ทุกคน เรามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนด้วยนะคะทะดาน เออ เราจะให้ทุกคนไปแต่งตัวนะคะ แล้วเราจะมานั่งทำงานกันอย่างมีความสุข เอาละค่ะ ก็จริงๆแล้วห้องนี้ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ จะไม่ใช่ meeting room อีกต่อไป มันจะต้องเป็นห้องนั่งเล่นกริฟฟินดอร์นะคะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปเจอกับเหล่าบรรดานักเรียนจากกริฟฟินดอร์ สวัสดีนักเรียนจากกริฟฟินดอร์เราฮัฟเฟิลพัฟมาเที่ยวเล่นค่ะทุกคนเอง เฮ้ย เราควรจะถ่ายรูปด้วยกัน ทุกคน ลงมาถ่ายรูปกันค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนก็ต่างคนต่างแยกไปทำงาน แต่ว่าในระหว่างนี้เราก็ยังคงติดค้างกับทุกคนในเรื่องของแบบของแฮร์รี่ที่อยู่ที่นี่ มาที่แรกก่อนเลย เมื่อเราออกจากลิฟต์ปุ๊บเราจะเจอกับอะไร นี่ของแฮร์รี่นะเธอ น่ารักมากเลย นี่คือขนมช็อกโกแลตจาก Harry Potter นั่นเอง 4 บ้าน มีการตกแต่งด้วยแบบนกฮูกนกฮูกมีแบบแมงมุมนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นแบบว่าเขาห่อเป็นแบบกล่อง แต่ว่าเต็มไปด้วยของที่เป็น element แบบ Harry Potter ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เดินมานิดนึงเราก็จะได้เจอกับอนุสรณ์ของความเป็น Ravenclaw เสื้อคลุม Ravenclaw แล้วก็มีนี่กบช็อกโกแลต มีบัตเตอร์เบียร์ก็คือตรงนี้เนี่ยเขาจะตั้งโชว์เนาะเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าขอความร่วมมือไม่หยิบของสะสมก่อนได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นเราก็จะเยี่ยมชมถ่ายรูปกันอย่างเดียวก่อนนะคะในช่วงนี้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าที่นี่เป็น co-working space อันนี้คือเป็นมุมเล็กๆ ซึ่งห้องแต่ละห้องก็จะมีแบบ rate ราคาที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นชื่อเพจของร้านให้ละกันเนาะเผื่อใครสนใจแบบเฮ้ยอยากจะมาเช่าห้องทำงานอะไรเงี้ยก็สามารถแบบติดต่อทางเพจแล้วก็สอบถามราคาได้เลย ตรงนี้สวยมาก แต่ว่าใดๆก็ตามแต่นี่คือคำขวัญประจำฮอกวอตส์ ที่แปล เป็นภาษาไทยคืออย่าแหย่มังกรหลับ เพราะว่าโลกพ่อมดแม่มดก็มีมังกรอย่าแหย่มันมันกัดนะ ตรงนี้นะคะก็คือสวยงามมาก ข้างหลังเนี้ยวอลเปเปอร์ให้ feel ประมาณคล้ายๆกับบ้านของ Sirius Black คือมันจะเป็นวอลเปเปอร์ที่เป็น Family Tree ก็คือแบบแผนผังครอบครัว Black อะไรเงี้ย นี่ก็จะมีของสะสมนะคะ มีไม้กายสิทธิ์นะคะ นี่เป็นรุ่นแบบเปิดไฟได้นะคะ มีหนังสืออยู่ด้านหลัง นี่ Newt Scamander แล้วก็มีแผนที่ตัวกวน ตรงโต๊ะก็มีอีกทะดามก็จะเป็นหนังสือ Dumbledore หลับอยู่นะคะ อย่าแย่มังกรหลับไม่ใช่ อิงบอกว่าหนังสือจับได้เพราะว่าถามเขาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าศิลปะที่อยู่ใน Harry Potter ต่างๆ ของสะสมของ Harry Potter ของเขาก็จะมีแบบประมาณนี้ ซึ่งก็แบบเป็นการสร้าง feel ที่ดีมาถ่ายรูปเล่นได้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่สนุกสนานกันไปพอสมควรแล้วนะคะ ก็แยกย้ายกันทำงานตอนนี้นะคะ เราก็แยกมาที่ห้องทำงานของเราด้วย แล้วก็อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วทุกคนน่ารักมากเลย ชิมดีกว่า หูยมีความสดชื่น รสชาติก็คือหวานๆ แล้วก็กลิ่นลิ้นจี่ มาการอง ดีจังเลยอุ้ยอร่อยอ่ะ มันเป็นการเติมพลังที่ดีนะ กระชุ่มกระชวยแล้วก็ทำงานต่อได้ มีอาหารมาเพิ่มค่ะ ครอฟเฟิลนี่เขาก็จะมีพวกแบบว่าซีเรียลแล้วก็ผลไม้โปะๆข้างบนด้วยนะคะ หลายรสชาติปนกันอยู่ในปากมากเลยค่ะตอนนี้ไอศครีม อร่อย ขอตัวกินก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำงานเติมน้ำตาลแล้วจะมีแรงทำงานมากขึ้น เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศการทำงานของเรานะคะ ตอนนี้นะคะก็ทำงานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบว่าเวลาแดดร่มลมตกก็คือจริงๆแล้วมันก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะคะ ฉันอยากเล่นอูโน่เธอ นี่อุตส่าห์พกอูโน่แบบ Harry Potter มาเลยนะเว้ย คือแบบอยากเล่นมาก คือจริงๆอ่ะใจอ่ะแอบรู้สึกว่าอยากจัดเป็นแบบทัวร์นาเมนต์จัดเป็นแบบแมตช์อูโน่ Harry Potter ครับอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราไปชวนยูทูบเบอร์ช่องต่างๆที่ชอบ Harry Potter เหมือนกันแล้วแบบมาแข่งกันจริงจังเป็นแบบทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ย จะอยากดูกันไหม ถ้าเกิดว่าอยากดูอ่ะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าอยากดูแล้วควรจะชวนใครมาแข่งบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูดีกว่าว่าใกล้เลิกงานแล้วยังทำงานกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าทำอะไรกันอยู่ทำอะไรอ่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้ว อันนี้ต้องฝาก IG ด้วยป่ะคะฝาก IG นันนัท W ไหนขอดูหน่อยดิ
น่ารักเนาะพี่ส้มเนาะคนนี้เนาะ
ฝั่งเนี้ยยังธรรมดาฝั่งโน้นขอเดี๋ยวเดินดูของนันนัทดูของไอจูเนียร์ขอดูหน่อยเด้คนนี้เขาไม่ธรรมดานะคะ
คือไม่ได้มาเล่นๆนะแคมเปญนี้ก็คือ
โหฉันอยากถ่ายบ้างอ่ะฉันขอยืมไม้กายสิทธิ์หน่อยสินี่ของฉันนี่
เอากล้องหนูแล้วกัน ใช่
การ์ดเป็นตัวละครหมดเลย มีแบบสเนปมีแม้กระทั่งแบบอาร์กัสฟิลนี่ศาสตราจารย์ควิเรลนะคะ the gang แฮกริดมีดัมเบิลดอร์เราเห็นมีแบบวอลเดอมอร์มีเนวิลอะไรอย่างเงี้ย คือตัวละครเยอะมาก น่ารักมาก โอ๊ย
กะไม่ให้คนอื่นเล่นเลย
<laughs> เต็มมือไปหมดเลยอะ จบเกม
พวกอ่อน
โอ้ อิงสรุปแล้ว อิงชนะไปค่ะ เฮ้ยแต่สนุกสนุกมากเลย ตอนนี้ 6:15 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายนะคะ ไปออฟฟิศกัน เพราะว่าช่างโทรมาบอกว่าติดแอร์เสร็จแล้วจ้า ไปเก็บของเด็กๆทุกคน เอาละค่ะกลับมาที่ออฟฟิศแล้ว และเราก็มีแอร์ใหม่แล้ว ขอบพระคุณความเย็นฉ่ำจาก Mitsubishi Heavy Duty ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าแอร์ของเราก็คือเย็นฉ่ำ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่เราไปทำงานข้างนอก แล้วเราก็ได้กลับมาแล้ว แล้วก็ห้องของเราก็คือเย็นฉ่ำแล้ว ถึงจะนั่งกันหลายคนก็คือเย็นทั่วห้อง นั่งตรงไหนก็เย็น ก็ทำให้เราสามารถทำงานได้อย่าง happy นะคะ เพราะว่ามันใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่แบบว่ากำลังคิดอยากจะเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศหรือว่าอยากจะติดใหม่อะไรอย่างเงี้ย ฝาก Mitsubishi นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้แล้วอยากจะให้ทำอีก คือสามารถคอมเมนต์มาแบบแนะนำกันได้เลยนะ อยากจะได้แบบแปลกแหวกแนวขนาดไหนก็บอกมาเดี๋ยวเราจัดให้ ไปแล้วค่ะทุกคนกราบสวัสดีค่ะ เด็กแอร์ใหม่เป็นไงบ้าง
นั่งตรงนี้ก็คือตัวจะเป็นน้ำแข็งแล้วพี่ เย็นจริง
หนาวแบบหนาวเลยอ่ะ ดีกว่าเดิมเยอะมากพี่
เย็นฉ่ำเลยพี่ ขนาดนั่งอยู่ไกลๆยังรู้สึกเย็นเลย
แอร์ใหม่ทุกคนเย็นฉ่ำ